สวัสดียามเช้าเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าสายๆ ค่ะ ไม่ใช่เช้าเช้าเช้า <laughs> ตอนนี้ก็ 7 โมง 29 นาทีค่ะ แดดออกมาแล้วค่ะ นี่เราก็รับแดดอยู่ในเตียงเราเนี่ยค่ะ อยู่ในที่นอนเราเนี่ยค่ะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างทำไว้ดีแล้ว <laughs> สำหรับชีวิตนี้ ช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้ายตอนนี้ก็ยังกิ๋นข้าวลำน้ำลงอยู่เจ้า เมื่อเจ๊านี่ก็กิ๋นข้าวต้ม ข้าวต้มป๋า ป๋านิลทอด แล้วก็เอามาปรุงรสแหมกำเจ๊านี้ ใส่ต้นหอมผักชี ผักกะปืนเข้าไป หำหอม แล้วก็กิ๋นข้าวต้มอุ่นๆ ฮ้อนๆ แล้วก็ดื่มน้ำเย็นจากขวด ลำๆ เจ้า เย็นดีเจ้า กิ๋นน้ำลำ กิ๋นข้าวลำน้ำลง บ่ต๋ายง่ายอะ <laughs> ค้างแหมหลายฉากอยู่เจ้า บทสุดท้ายเนี่ย ค้างแหมหลายฉาก แล้วก็จะลู่ทำแหมหลายอย่างอยู่ <laughs> ตอนนี้ทำ อาทิตย์นี้ได้ทำสปริงเกอร์เสร็จ โซนใต้นี้เสร็จไปแล้วล่ะ เดี๋ยวอะ วันนี้จะอู้ลูกขอทำแหมสามจุดนั้น ขอเบิกงบก่อน <laughs> ตี้ลูกหื้อซื้อกับข้าวนี่ก็ซื้อสูนอั้นสูนอันไปหลายอย่างแล้ว แต่กับข้าวมันก็ตึงมีกิ๋นอยู่เนาะ ไม่เป๋นหยัง แดดอบอุ่นอยู่ในเตียงเจ้า อยู่ในตี้นอนเลยเจ้าเนี่ย เดี๋ยวช่วงนี้จะบ่เอาขึ้นเตื้อเนาะ ไอ้มูลี่ เอาออกเลยก่อนดีกว่า มูลี่ญี่ปุ่นสองอันเนี่ย เอาออกก่อน อันมันบังแดด เอารับแดดรับแสงก่อน ดีเจ้า